เครื่องตัดหญ้าสตาร์ทไม่ติด ให้ทำการเช็คระบบน้ำมันว่าน้ำมันไหลเข้าคาบูหรือไม่ สำหรับเครื่องสองจังหวะสามารถหมุนน็อตที่ด้านล่างคาบูออก เมื่อหมุนน็อตออกแล้วถ้าน้ำมันไม่ไหลแสดงว่าคาบูมีปัญหาให้ทำการล้างคาบู แต่ถ้าน้ำมันไหลออกแบบนี้แสดงว่าคาบูเป็นปกติ จากนั้นเช็คระบบไฟโดยดึงปลั๊กหัวเทียนออก แล้วใช้บล็อกขันหัวเทียนหมุนหัวเทียนออกมา แล้วใส่เข้าไปที่ปลั๊กหัวเทียน จากนั้นนำมาแตะที่บริเวณเสื้อสูบหรือตรงที่หมุนหัวเทียนเข้าแล้วดึงสตาร์ท เมื่อดึงสตาร์ทให้ดูว่าหัวเทียนมีประกายไฟหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีใช้หัวเทียนอันใหม่ใส่เข้าไปแล้วดึงสตาร์ท แต่ถ้ายังไม่มีไฟให้เอาหัวเทียนออก แล้วเช็คที่ปลั๊กหัวเทียนโดยดึงสายออกจากปลั๊ก นี่นะครับสาเหตุก็คือสปริงปลั๊กหัวเทียนหรือขั้วหัวเทียนหลุด ให้ใช้ไขควงงัดออกมา แล้วนำมาบีบเข้ากับสายหัวเทียน โดยทำการบีบเข้าทั้งสองขาแบบนี้นะครับ จากนั้นใช้คีมทำการบีบเข้าไป เมื่อได้แบบนี้แล้วก็นำปลั๊กหัวเทียนมาใส่เข้าไปได้เลยนะครับ โดยสามารถดันเข้าไปแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วนำหัวเทียนมาใส่เข้าไปที่ปลั๊กหัวเทียน จากนั้นนำไปแตะที่บริเวณที่หมุนหัวเทียนเข้าก็คือตรงนี้ แล้วดึงสตาร์ทไฟมาแล้วนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเอาหัวเทียนออกจากปลั๊ก แล้วหมุนหัวเทียนเข้ากับเครื่องตัดหญ้า ใช้บล็อกหมุนให้พอตึงมือ ใส่ปลั๊กหัวเทียนเข้าไป แล้วก็สามารถสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าแล้วนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาเครื่องตัดหญ้าสตาร์ทไม่ติด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ